พลโทรังสีกิติยานทรัพย์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกและคณะผู้บริหารเดินทางไปยังบริษัทสวนอุตสาหกรรมวินโคสจำกัดมหาชนและบริษัทในเครือโดยมีพลตรีสุรศักดิ์สุขะกรรมการบริษัทและนายจักรจามิกรประธานกรรมการบริษัทให้การต้อนรับ โอกาสนี้ได้นำคณะผู้บริหารททบ 5 เยี่ยมชมโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาหรือ solar rooftop solar carport solar pump และ solar wall ซึ่งติดตั้งอยู่ภายในโรงงานเฟสต่างๆโดยรอบพื้นที่ สำหรับวัตถุประสงค์ในการเดินทางมาเยี่ยมชมโรงงานแห่งนี้พลโทรังสีกิติยานทรัพย์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกเปิดเผยว่าเป็นไปตามนโยบายหลักของกองทัพบกที่จะปรับเปลี่ยนมาใช้แผงโซลาร์เซลล์เป็นแหล่งพลังงานผลิตไฟฟ้าซึ่งเป็นพลังงานสะอาดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมช่วยให้ประเทศสามารถลดต้นทุนการนำเข้าพลังงานเชื้อเพลิงและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเนื่องจากค่าไฟฟ้ามีสัดส่วนสำคัญในกระบวนการผลิตทั้งภาคอุตสาหกรรมเกษตรกรรมตลอดจนภาคบริการต่างๆขณะที่ผู้บริหารบริษัทสวนอุตสาหกรรมวินโคสจำกัดมหาชนกล่าวถึงการประสานความร่วมมือกับกองทัพบกว่าพร้อมส่งเสริมและสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีของแผงโซลาร์เซลล์มาผลิตกระแสไฟฟ้าโดยการนำร่องใช้สถานที่ของททบ 5 ติดตั้งแผงโซลาร์รูฟท็อปและติดตั้งอุปกรณ์จัดเก็บพลังงานเพื่อผลักดันการใช้พลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานหลักในอนาคตซึ่งจะช่วยลดภาวะเรือนกระจกและปัญหาโลกร้อนได้
ณขณะนี้ โลกทั้งใบนะครับกำลังจะเดินไปสู่ในพลังงานแสงอาทิตย์นะครับซึ่งถ้าเรามี storage energy แล้วเนี่ยเราก็จะใช้ไฟได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับค่าไฟเราก็จะถูกลงประชาชนได้ใช้ไฟถูกลง นะเราก็ลดการขาดดุลนะแล้วก็เราทำตามข้อตกลง ปารีสว่าเราจะลดภาวะโลกร้อนนะครับ
ค่ะ แล้วพอจะทราบไหมคะว่าระยะเวลาที่ททบ 5 จะนำระบบนี้มาใช้นี่คาดว่าจะเกิดขึ้นภายในปีไหนคะ
ก็ภายในปีนี้ครับนะครับเพราะผมก็ได้คุยกับทาง CEO แล้วนะครับของทาง WYNCOAST นะครับท่านก็ยินดีที่จะ สนับสนุนนะครับในที่ว่าจะไปเอาททบ 5 ตึกหรืออาคารททบ 5 เนี่ยเป็นสถานที่ต้นแบบนะครับซึ่งถ้าถึงเวลานั้นเนี่ยเดี๋ยวทางททบ 5 เนี่ยก็จะ เผยแพร่นะครับแล้วก็ ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศทราบนะครับว่าณวันนี้เนี่ย โลกของพลังงานเปลี่ยนไปนะภายใต้วิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องหาพลังงานที่สะอาดแล้วก็ถูกนะครับให้กับประชาชนคนไทยใช้ต่อไป
สำหรับบริษัทสวนอุตสาหกรรมวินโคสจำกัดมหาชนดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการให้เช่าพื้นที่คลังสินค้าในเขตปลอดอากรปัจจุบันได้มีการขยายพื้นที่ภายในเขตปลอดอากรและนอกเขตปลอดอากรในส่วนธุรกิจไฟฟ้าพลังงานทดแทนนั้นปัจจุบันทางบริษัทมีโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาและอาคารจอดรถทั้งหมด 10 เฟสและการติดตั้งระบบและอุปกรณ์ต่างๆของโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ถือเป็นต้นแบบและเป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน